ประเทศอะไรนะ อาหารอร่อย สตรีทฟู้ดอาหารก็คล้ายบ้านเรา
อีกอย่างค่าครองชีพก็โคตรถูก แต่ทำไมคนเขาไม่ค่อยนึกถึงกันวะ
ก็คือประเทศมาเลเซียเมืองกัวลาลัมเปอร์เว้ย
ถ้านึกถึงอาหารให้ไปย่านจารันอลอ
สิ่งนี้คือปลากระเบนย่าง
เนื้อแน่นเหมือนปลาอินทรีไม่เหม็นเลย
แล้วดูความเป็นริ้วๆดีวะ
ส่วนนี้ก็หอยอะไรไม่รู้จุบยากชิบเป๋ง ถ้ามีร้อยตัวกูจุบด้วยหกตัวหงุดหงิดมาก
ต่อกันด้วยย่านอย่างเปตาลิงสตรีท
จะมีร้านแผงลอยเล็กๆ ตั้งอยู่ในหลืบ
เตาหวยร้านเนี้ยเนียนนุ่มเก่าแก่โบราณ
แล้วอีกอย่างหนึ่งย่านเนี้ยเป็นย่านของบาร์กลางคืนเว้ย บาร์ชิคๆน่านั่งเต็มเลย อย่างร้านเนี้ยโคตรเก๋ เป็น hidden bar ที่ตั้งอยู่ในร้านโชห่วยอยู่แบบเนี้ยแต่ถ้าไปดึกๆต้องจองด้วยนะเว้ยที่หนึ่งอยากแนะนำมาก
ซ่อน อีก
ก็คือสกายบาร์ของ W Hotel นี้ยกให้เป็นจุดชมวิวตึกปีโตนัสที่สวยที่สุดในเมืองอยากว่ายน้ำพกชุดว่ายน้ำมาได้ด้วยนะเว้ยข้าวอบหม้อดินร้านเนี้ยเขาก็ร้านเนี้ยอย่างดังห้ามพลาด
จุด ใคร ร้าน เด็ด อาหารที่เนี้ยรสชาติจะคล้ายๆเรา
จะเน้นเครื่องแกงและกะทิก็จะเป็นอาหารจีนที่มีความ
แล้วก็
mix แบบถูกปาก ถ้าถามถึงคาเฟ่ไว้นั่ง brunch กาแฟหรือเบเกอรี่ ที่กัวลาตอนนี้มีเยอะมากร้านเนี้ยอาหาร
อย่าง
local แบบตอนเช้าถูกปากเลยเว้ย มาเลนะไม่ต้องห่วงว่าจะหาของกินยากร้านอาหารมีอยู่ทุกซอกทุกมุม
เมือง เราไม่ได้มาเป็นสิบปีบ้านเมืองเขาเจริญไกลกว่าเราแล้วเว้ย
อย่างร้านแบรนด์ดังที่ประเทศเราไม่มีแล้ว
ที่นี่ก็มีหมด
ไอติมโยเกิร์ตเหยาเหยา
ให้ชีหรือโรตีบอยก็มี
มากัวลานะไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ เตรียมแค่กระเพาะว่างๆอย่างเดียวก็พอ เพราะของกินอร่อย
ขนาด
ของบน flight ยังอร่อยเลยมึงเที่ยวมาเลก็อย่าลืมคิดถึงมาเลเซียแอร์ไลน์
ถ้ามา